สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราจะพาคนป่วยไปหาหมอนะคะ
มันไหนก็พากูว่าแต่เสียงหมืบเสียงหมืบ
<laughs> บ่แม่นคนป่วยดอกคนไข้คันคนป่วยนี่คือ คือ
คนป่วยก็ติดเตียงแล้วค่ะ
เออคือบ่ไหวติอันนี้คือคนไข้ค่ะ พี่น้อง อันนี้จะพาคนไข้
ไข้บ่ลงไข้อัน
ขึ้นอยู่บ่เซาติ
มันบ่ได้ไข้ว่าอันอันมันบ่ได้ไข้เด้เพียงแค่ว่ามันอันหวัดลงคอบัดนี้มันอัน มันเสียงบ่หาย
อืม
บ่เรื่องอันร่างกายน่ะคือคิงนี่มันปกติ มันบ่ได้เจ็บครั่นเนื้อครั่นตัวมันบ่ได้อิหยังเดะมันอัน
เอา แต่ว่าเสียงซื่อๆ
เออ มันเป็นหวัดลงคอแล้วมันก็เลยเฮ็ดให้เสียงบ่มี
ถ้าจั่นเขาบ่ฉีดยาให้เจ้าดอก เจ้าจะคิด
ฮะ
เขาบ่ฉีดค่ะ
เอาก็บอกมันฉีดตัวเนาะเขาก็จะว่า
บ่ฉีดค่ะคันบ่ไข้บ่หยังเขาบ่ฉีด
เอาก็ตัวว่าไข้ก็ได้ตัวมันสิเป็นอิหยัง
ตัวเขาก็สิตรวจคือเจ้าตัวเนาะ
มันสิมาเลือนคนไข้ไปได้จังใดคนไข้บอกฉีดมันก็ต้องฉีดตัว
<laughs> เขาสิ
ก็อยากฟังแต่ว่าอยากฉีดแหม
เขาบ่ฉีดจังหวะ
อยากฉีดยาแหม
คิงหุ่มๆกัน
สุเทียไปคลินิกไหนเขาจะถามว่าอั่นจะฉีดยาไหมหรือจะเอายาไปกินอย่างไรฉีดฉันส่วนมากฉันได้กินยาสิบ่ค่อยลงดอก
อืม ฉีด เฮาเฮามันมัน
เอามันแก่มันแดงแล้ว
มันอยู่กับเสียงเนาะมันบ่ได้อยู่กับไข้คันแม่นไข้สั่นโตดๆๆนี่เขาสิฉีดให้เจ้าอยู่อันนี้เขาสิบ่ฉีดแต่เบิ่งเด้อ
แม่น ฉีดมันต้องฉีด
บ่ฉีด <laughs> มึงสิฉีดหรือมึงสิบ่ฉีดเหรอ
สิฉีดเพื่อบ่
เอออยู่หน้าบขสน่ะคลินิกมีบ่
ก็สิว่าอยู่หน้าบขสเด้อ
เขาบอก
ติ
เออข้อยสอบถามมาแล้ว
ใส่บขส อันนี้บิ๊กซี่แหม
นั่นน่ะขายยาเภสัชโดยคุณหมออิหยังบ่เราต้องหาที่มันเป็น
เออ เออเออนั่นล่ะอ๋อคนคือหลายแท้
นั่นล่ะ หลายตัวคลินิกเนาะ
เอา
โทษเด้อจ้าว่าจั่งซี้บ่
มันมีอันเดียวติ
จั่งซี้เนาะ เอาก็สิปาดยายโต้งบ่ได้เฮ็ดง่ายดอก
หลายอีหลีได้ไปคลินิกอื่นนี่นี่บ่
คลินิกไสบัดนี้
ในตลาดมื้ออื่นบ่อยากพุ่นขี่ตรงไปพุ่น
เออ เออไปไป จั่งลื่นหมอ
สิมาถ่ายอยู่นี่สามทุ่มมันสิได้ขีดบ่
ใครเขาเปิดหกโมงแล้วนี่บ่ทันได้เปิดเด้อนี่
เออ
อันโทษเด้อจ้าฉันเป็นร้ายแรงว่าจั่งซี้ติล่ะลงไป โอ้ยเอาโอเคครับพี่น้องฉีดจะรู้ว่าจะได้ฉีดบ่บุต้องไปเบิ่ง
ขีดต้องขีดให้ฉันอย่ามาเถียงคนไข้เด้อสิมาลืนความคนไข้บ่ได้ก็ฟังแต่ว่าอยากขีดอยากขีด
ฉีดฉันจะฉีดก็ต้องฉีดให้ฉันฉันจะฉีดบ่
อืม ว่าซอเอเซเข้าไปแนวหนึ่งแนวหนึ่งมันก็สิถึง
เออเอาโอเคกัน